สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Apex Legends กันนะครับ ขอโทษทีที่หายไปตั้ง2 เดือนเลยนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้คือกลับมาแล้วนะครับ ไปรับชมกันดีกว่ามัว โอ้พี่โหดจริง เกือบเก็บหมดอะ
ไอ้เหี้ย
ดูพี่ดูคนที่พูดมากแต่ damage ดูเท่านี้ดู 19
อย่าไปซีเรียสดิ
อันนี้คือ warm up ไง warm up ไงเออ warm up
warm up นะ warm up นะโอเค
เออใช่ warm up ตาหน้าเอาจริงละ
เฮ้ย โอเค
ได้นี่ขนาด
เดี๋ยวไปเปิดพัดลมมานึง
ดูขนาด warm up ได้ที่9เลยนะพี่ สุดยอด
เฮ้ย
warm up เลยจริง
โอเคโอเคเมื่อกี้ damage เท่าไหร่นะ
19พี่
ไปเมื่อกี้กูเล่นตัวอะไรวะเวทไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเฟด
เนี่ยเราเล่นตัวถนัดเลยมา
เฮ้ย เฮ้ยเอาอะตัวไหนวะ
เล่นตัวถนัดแล้วเอาจริงแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เหงาเออใช่เปล่า
เนี่ยตัวถนัดโลบ้าเอ้า
何？お前はもう死んでいる。
คนจริงลงไหนพี่มาให้ผมดูหน่อยสิ
ลงดีอะ
โอเค พี่เล่นอะไรเนี่ยปิงปองเหรอ
ใช่ปิงปอง
โอ้ไม่มีสักตี้เลยอะ
แยกเลยแยกเลยหาที่ลงตัวเองเลย
ถ้าผมล้มอะ
ฮะก็เรื่องมึกดิ บอกไปเยอะมึงแบกดิวะ
เนี่ยเขายิงกันแล้ว
ก็ต้องไปแล้วปะวะ
อยู่ไหนอะ
ไม่ได้ยินเหรอ
<laughs> ได้ยินแต่ฟังเสียงไม่ออกไงพี่
อ๋อ
โปรเยอร์ใส่หูฟังข้างเดียว
เกาะแตกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเดินไปเปิดกล่องเลยสัตว์หลอกกู
อยู่ไหนวะ โอ้พี่เจ็บมากเลยพี่
มึงอะนะ
ใช่พี่ <laughs> สนองเรา ยิงมันได้ต้อง17 damage นะ หลังพี่หลัง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง น็อกน็อกน็อก
สวย
โอ้ไม่เท่าไหร่เลยบอกเลย แบบขานี่เก่งไปหมดแล้ว
ยิงไม่โดน
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเป็นหมอไงเป็นหมอไง
เอาเป็นหมอนะ
ขอของเพื่อนได้ไหมเนี่ย
หยิบเลย
เชียไม่มีอะไรเลย
<laughs>
<laughs> สตูโดไปหมดแล้วพี่ เอ้ยพี่ตรงนู้นมันก็ชุบกันน่ะ ตรงนู้นน่ะ
ไอ้ต้องไปแล้ววะ
เดี๋ยว โอ้โหพี่ไม่มีอะไรเลยพี่ใจเย็นดิ
เอ้าทำไมกลัว
ไม่ได้กลัวพี่แต่ขอให้มีของไงเอ้ยเดี๋ยวมีข้ออ้างว่าโอ้ไม่มีของแล้วก็ตายไงพี่โอ้ แล้วนั่นพวกนูบกันพี่
โอ้ ไอ้เหี้ยมัน skill พวกนูปะวะ skill ป่าอย่างเดียวไง
อืมใช่ skill ปากอย่างเดียวไม่ใช่เราพี่
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อืมไม่ใช่เราเลย มาเนี่ยพร้อมแล้วมีปืนกระบอกเดี๋ยวก็ไปแล้วปะ
เฮ้ย มึงนี่มันยิ่งกว่าเอาเรื่องอย่างเงี้ย
อืมใช่พี่ ไม่อยากจะโม้แล้ว
โมไปเยอะละ
ใช้สเกลดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวโม้ไปเยอะแล้วหมายความว่าอะไรพี่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ พี่พูดผิด
อ๋อโอเคโอเคให้อภัยให้อภัย
อืมน่ารักจริงๆเลย
เก่งจังเลยนะตัวแค่นี้
เมื่อ
ไม่
ใช่มันชุบแล้วมันก็ต้องลงที่เดี๋ยว แล้วมันจะลงไหนอะ
อืมใช่เดี๋ยวเรารอดักไงพี่
ไอ้
มีคนบินพี่มีคนบิน
ทีม ไม่ใช่ทีมด้วยสัตว์
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
หลัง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 
ก่อแตกก่อแตกพี่
ตัวเดียว
พี่ผมโดนระเบิด
เอ้ยติดอะไรวะ
ติดใจพี่
ติดใจ
เป็นคนดีเกินไง โอ้พี่เจ็บมาก
ก็แตก จะตาย
นี่เป็นไงล่ะ
สวย
โอ้ได้ kill leader เลยพี่โอ้อาจารย์จริงๆบอกเลยเนี่ยของจริง
รู้ไวไม่เกรงใจกูเลย
<laughs> โอ้ยใครดีใครได้ดิโอ้
โอ้ไงดีก็ได้โอเค เดี๋ยวพี่ขับเองเดี๋ยวพี่ขับเอง
โอเคเดี๋ยวนั่งเองนะนั่งเอง
นั่งอะไรนั่นไม่ใช่นั่ง
<laughs> เอาเหรอ
ขึ้นมา
โอ้เพื่อนกากมาก
โอ้ยแหลกแหลก
โอ้พี่ตรงหน้าศัตรูเลยพี่มันยิงแล้ว พี่น็อกพี่น็อก
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องออก แต่เมื่อกี้รู้ไวมากเลย
อืมใช่เพื่อนใช่ไหม
มึงอะ
ขับรถเก่ง
รู้สึกกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยขอชงขอชิวหน่อย
ไอ้พี่อ่ะให้
ขับรถเก่งอ่ะ
เต็มเลย
ชิวใหญ่สักอันหนึ่งก็ได้
ไม่มีพี่มีแต่ Phoenix Crest เอาเปล่าอ่ะ ใช้ไปแล้วไงเมื่อกี้
เดี๋ยวขี้ อ๋อ
โดนยิงก่อแตกอ่ะพี่
อ๋อว่าไป
อ๋อมาเข้าไปข้างในแล้วเหรอโอ้เร็วจังเลย
เนี่ยเนี่ยเข้ามาเนี่ย เอ้า
ปิดก่อนปิดก่อน
ข้างหลังข้างหลัง
ปิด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 
ถอยถอยถอย
ถอยไม่ได้แล้วพี่หน้าหลังก็มี
มาเนี่ยมาเนี่ยตามมาเนี่ยตามมาเนี่ย
นี่ไงพี่เจ้าเก่งไหมเราปาสโมกด้วยล่ะ
ขึ้นบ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 น
ของจะหมดแล้วอ่ะ
กูก็
โอ้ยพี่โดนยิงพี่
ของชาร์จหมด อุ้ยไกล ไกลเหี้ยเรามีรถเรามีรถมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
โอเคพี่
งั้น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 
ใส่แว่นไงพี่ มา
แค่ไปถึงหนึ่งจะไปถึงนาทีแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นมีของก็พี่มีของ
ไป อ๋อไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้อีก ต้องลงล่างสิมันรถนี้มันกระโดดได้ไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวมันโดดไม่ได้มันโดดไม่ได้
เอ้าแล้วใครกระโดดให้เราดูใช้โปรเหรอ นี่ไงกระโดดแล้วพี่โอไหนบอกกระโดดไม่ได้
ที่มันในนี้ มันในตัดใจเย็น
<laughs> ด้านหน้าก็มี
ลงเลย ของชาร์จน้อยว่ะ เย้
เราต้องถอยหลักก่อนไง
จนถึงตอนนี้กูก็ยังถือรีสิ
พี่ตรงนี้มี heavy ammo
โอเค
ลูกซองดีกว่าวะ
อ่ะ เปลี่ยนปะวะ
พี่อ่ะใช้ปืนนี้เลยอ่ะ อืมใช่ใช่
ต้อง ล่อสักทีมหนึ่งแล้วก็ขโมยฮิว มันอยู่ใต้ตีนเราเลย
โอ้ยพี่ โดนยิงโดนยิง
โอ้ยนี่ก็จี๊ดจ๊าดจืดจังเลย
โอ้ยพี่ด้านข้างพี่
เออลงนี่ลงนี่
อันนี้ไปแดกไปไอ้พวกโง่
มีตัวขึ้นสลิงเหรอ
นี่ระเบิดระเบิดของกูซะเดี๋ยวพี่ถ้าเราโดนระเบิดตัวเองนี่เป็นไรปะ
เราแบงหลังเราแบงหลังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราโดนระเบิดของตัวเองเป็นไรเปล่าอ่ะ
เป็นเดมึงอะเป็นแต่พี่ไม่เป็นของพี่จะสตันเฉย
เอ้า โอ้โห ขี้โกงอ่ะ
ๆ แต่มึงอะโดน damage แต่พี่ไม่โดน
โอ้โคตรแย่เลย นี่
ไอ้สัตว์เนี่ย
<laughs> อ่ะให้อันหนึ่งอ่ะพี่อ่ะเรามีสองอันอ่ะ
เออ ไม่ชิวชิวก็ได้เออนี่ก็ได้
เชียร์อ่ะเชียร์
ไอ้เชี่ยมีชิวเพิ่มขึ้นมาสองอันดีใจว่ะ
โอ้พี่เราก็มีแค่3อันนี่แหละ
แบ่งกันไง
จนพร้อมกันพี่เออจนเหมือนกันพี่ หากินกินค่ำ
คนจนก็อย่างนี้แหละ
อืมใช่เกิดเป็นคนจนต้องทนหน่อยเนาะนี่มันคราฟอยู่พี่เราต้องไม่เอาตอนนี้เรามันคงจะเก็บของอยู่เราเดี๋ยวเราไปซ้ายพี่ไปขวาไง
มีตัวอยู่ในบ้าน เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน ไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว อีกตัวอีกตัว ตีเดียวกันเลยล่ะ ไอ้สโมกปะเนี่ย
โอ้พี่มันยิงค่อนแม่นนะบอกเลย โอ้พี่น็อกแล้วกูระเบิดแม่ง3ลูก สวยพี่โอ้พี่โคตรเก่งเลย อันนี้คือหมดแล้วใช่เปล่า
เหี้ย หมดแล้ว เฮ้ย
พี่เมื่อกี้ระเบิดแม่ง3ลูก <laughs> เป็นน้อยหนา3ลูก
เห็นแล้ว
แดงแล้วเหรอ
กอแดงไม่ดีเลย
เฮ้ยมันชุบตัวเองอ่ะ บอกแล้วพี่เป็นไงว่าต้องได้แชมป์ไงพี่บอกนี่มันคือแบบ รู้ไหมทำไมถึงผมถึงน็อกรู้ไหมพี่
ทำไมวะ
ผมอะอยากให้พี่โชว์โหดไง
อ๋อ
ใช่พี่ผมถึงได้น็อกให้พี่ไง
โอเค อ๋ออยากให้โชว์โหด
ใช่
อ๋อโอเค ว่าไปว่าไป
เป็นค่าคำนวณไปได้ไหม damage 500นะพี่มากกว่าเพื่อนอีก
โอเค